สวัสดีวันหวยออกค่ะ วันนี้สิบหกมีนาหกสองวันออกกำลังกายน่าอวันเนาะ มอก ติ อันนี้มอกหรือว่ามอกขวัญหมูมอกหน้าหรือมอกขวัญ
มอกอันนี้โยมมันใช่มันจะแจ้งหมา
nangnaree ไม่ได้กลับบ้านหลายอาทิตย์ ดูหญ้าแห้งหมด มาดูกันว่ากี่เอ้ยมะเขือลงไป กี่องศา เจ็ดสิบแปดองศาโอ้ยหนาวก็อิงหนาว วันนี้ nangnaree คิดว่าจะทำ หมกปลาแดกกิน หมกปลาแดกลวกผักมะยุมะยะ
ตรงซีนจีใบนี่มั้ง
เออมักมักนั่นน่ะให้ลูกกินน้ำไอ้กัน จีน้ำพอประทัน
เอาซากมาทับทับให้มันน่วม
อืม โอเค nangnaree ไปย่างไปเบิ่งกาดบ้านปาน้อยก่อนเพื่อ จะได้ย่างมากินเด้อ สวัสดีจ้า วันนี้ nangnaree จะหมกปลาแดกเด้อเอ๊ะแกแม่ว่าไปหมกแจ้งๆดีกว่าไป ทำแจ้งๆกันครับ กันตัดต่อให้แม่ได้ครับ นี่ย้ำแสงไว้ลูก เฮ้ยเออเอาแต่ยอดโอ้ เออเอออันนี้แหละเอามาเลยตัดกึ่งกลางให้แม่มา นี่ปลาแดกใช่ไหม ปลาแดกนี่ของยายนวล ยายนวล แบ่งปลาแดกมาให้ ไปขอยายนวลไม่ใช่ยายนวลแบ่งปลาแดกมาให้ นี่คนมาปลาแดกมันหอมหอมอร่อยเหมาะ อืม อืมหอมจริงๆน้องแก้ม นี่ไอ้กันเอาตองอ๋อ ที่จริงนะที่จริงนะเอาหมกขางไฟเด้อ จะ อร่อยแห้มๆแต่ ขี้เกียจดังไฟจ้ะ แกมาทายไกลๆ
เจ้า
หอมนี่ก็คือ คือหอมที่ เอ๊ะแกมิดให้บกคมแท้ คือหอมแดงธรรมชาตินะเขาปลูกไม่ใส่ยานะเนี่ย แก้มน้องตื่นแล้วน้องไปห้าวอนเองน่ะ
เข้มอันก็อุ้มไปแล้ว
กลับมานอนต่อ
เจ้า
โอ้ย ไปล้างไปหอมแดง นั่นเออฝุ่นเยอะกันนะเด็กๆฝุ่นเยอะมากเชียงรายอันดับหนึ่งเลยนะ หาหน้ากากมาใส่กันด้วย แม่ดูก่อนถ้ามาเก็บไอแม่จะเอาไปหาหมอวันนี้ นี่ มาวิธีการหมก ผ่าหอมแดงใส่ไป ผ่าหอมแดงใส่ไป มะเขือส้มไม่ต้องผ่าป่อนไปเป็นแก่นเลยจ้ะ มะเขือส้มใส่ไป พริกขี้หนู ก็ได้แต่ถ้าจีพริกใส่เนี่ย จะอร่อย นี่ ป้าวอนแกงผักแก้มเดี๋ยวไปกินกับป้าวอน
เจ้า
นี่แล้วก็ผักคุณตูจ้ะ คุณตูใส่ไป นี่อีกนิดนึงอีกนิดนึง แล้วก็ ผงนัว ทำไมปลาร้าไอปลาแป้งนัวนี่มันเม็ดใหญ่จังเลยแกผงนัวใส่ลงไป สต๊อปมัน โอ้ยจะไปพอแล้วก็ห่อนะเอ๊ะแก้มอันนี้มันจะพอไหมเนาะลูก
หมดรู้นะเจ้า
ตองนะเนาะ พี่กันตัดตองเล็กๆมาให้แม่ไง อืม ไหนดูสิจะพอไหมเนาะ เออพออยู่พออยู่พอ ไม้จิ้มฟันเราไม่มี
อันนี้ห่อหมกเองก็เจ้า
หมกปลาแดกจ้ะ
อ๋อ
ปลาแดกปลาเพี้ยเลยนะ ปลาแดกปลาน้ำโขงเลยนะ ยายนวลให้มาเนี่ย อะละพอไหมเนาะเอาละ โอ้บอกพอแก้ม แม่ไปตัดเองเห็นแล้วก้าเลย อืม พอไหวพอไหว ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาเอาไปโจ้ไฟนะไปขางไฟค่อยๆขางไฟ แต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้ยุค สี่จี แล้วมาน้องแก้ม นึ่งเลยค่ะ นึ่ง นึ่งเลย นึ่งผักกลับด้วย เดี๋ยวนะ จะเว้ากับเธอ อุ้ยมันต้องเป็นอันยอดผักให้ยอดอันมะฮอยน่ะมะละขี้นกนะยอดมะละขี้นก จะเหมาะ ฝาหม้อ นี่ ครั้งล่าสุดนี่คือ น้องแป้งมาฉลองแสนซับที่นี่นะ โอเค บ้านเรานี่ โหน้องแป้งทำความสะอาดไว้ดีมากเลยกับ ครัวคุณนกเอี้ยงน้องแก้มน้องน้องแป้งมาฉลองแสนซับที่นี่น้องแก้มรู้ไหม
อ๋อรู้เจ้าแก้มดูคลิปอยู่
จ้ะ นั่นแหละเอาน้องแก้มดูคลิปพี่แป้งด้วยเหรอ โอเคจ้า รอแป๊บหนึ่งนะคะปลาแดกสุกไม่ยากแล้วค่ะ น้ำมันสักสิบนาทีก็ได้เลยเนาะแก้มเนาะ โอเค
เจ้า
เดี๋ยวสุกแล้วเราจะยกไปกินกับป้าวอนค่ะเอาไปเปาะกับข้าวป้าวอนว่าป้าวอนกินอะไรกัน โอเคจ้าแก้มว้าวน่าจะสุกละ นี่สุกแล้วต่องสุกละ ปิดแก๊สเลย โอ้ยานมันจะโร่โร่ แก้มเอ้ย โอเคเดี๋ยวนะผลลัพธ์ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะหมกปลาแดก อือหือ หมกปลาแดกหมกปลาแดก เดี๋ยวท่านก็บอกกันเด้อ กินกับผักนึ่ง นี่ อ๋อยวันนี้ตากล้องไม่อยู่นะคะตากล้องไปกรุงเทพค่ะ ตากล้องไป งานศพญาติ ที่บางบ่อ อือหือ อ่ะสอนไปเลยกัน เด็กๆก็น่าจะอยู่บ้านป้าวอนกันหมดแล้ว ป๊าดโถ เป็นตาแซบหลาย ป้าวอนจะแกงผักยังบ่โห นี่ โอ้ป้าวอนปิดตู <laughs> ใช่กันไอ้มะเขือ มาเก็บอยู่ไม่ได้ค่ะมาเก็บกลัวมะเขือมากเลย โอ้ว่าจะซื้อเลขทะเบียนรถปาวอนเนี่ย มะเขือมะเขือ คนก็เฮ็ด โอ้แกงผักใส่ปลาแห้งผักย่างไอ้เคย
ผัก
ผักสลิด
ซื้อตลาดมาวันนั้น
น่ะ แล้วอันนี้เจียว
เจียว
จะอดโลด
เจียวปลา เจียวปลาปิ้งวันนี้มันเลือกกันเลย
อ๋อผันป่าเรือ
อืมเอาไปให้เจียว
แล้วอันนั้นดูต้มยัง
ต้มลวกผักกับ
เออพอดีลวกผักกับ ออกปลาแดกเหรอเออหมกปลาแดก
ผัก ผัก หยอดน้ำบัวน้ำ
อืม
ผักห้วยผักห้องผักปลา จะได้ปลาหนึ่งก็เลยไปให้เจียว
อืม
นี่เป็นตำเจียว
แล้วคนตำแจ่วโอรสปลากับแกงผัก ผักสุกละตี้ประวัติคือขึ้นไปซื้อเล็ก สุกละตี้ไอ้เคย
ดี
น่ะแกงเฮิ่งนะผักอันนี้
มึงว่ามันเปื่อยบ่ ทำอยู่
ของโฮเดอร์ผักเรื่องกับโฮ
ทำชีวิตมึง
มาแล้วจ้า เด็กๆมาเร็วมาเร็วควันออกฉุงฉุงฉุงเลย
โอ้ยหมดประเด็น
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน นี่ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันแม่กลับดานกันนี่พี่กันมาดูกับข้าวของเราวันนี้ เอาข้าวเดียวมาลูก
ครับ
หมกปลาแดกครับเก็บครับกินหมกปลาแดกครับ อ่ะแกมเอ้ย
เอา
มาชิมมึงหมกปลาแดกมาเนอะ
แปดโมงถึงชั่วโมง
เข้าไปจังโมง
แล้วโมงไม่ได้ประวัติไปแต่งงานเข้ากันเนอะ
นี่
นี่แกงผักเออวันแกงผักยัง
ผักว้าว เอ็นย้อนมาอุ้มเข้า
ยังมาอุ้มเข้า
น้ำจิ้มเลย
ปลาทูเออเจียวโอรสลุงคน
จะไล่คุยว่าเอานี้ไปแป๊บนึง
ลุงคนกำลังตำเจียวโอรสอยู่
คนจำเจ้าโอดโลด
หอม
ไอ้การคุยไอ้การเอาข้าวเหนียวมาคุยอันนี้เบิ่งลูกหมกปลาแดกเบิ่ง
เอาเสือ ลองครับ
นี่ซินตุบมาเก็บละกา
ครับ
นี่ปลาแดกนะ คุย
เฮ้
นี
ย่ น่ากิน ก็ขอคุยบ้าง
อืมปลาแดกแซ่บน้องแก้ม คุย ต้องกิน
อืมจ้า
ต้องจำสมะเขือส้ม สมะเผ็ดแมงบุมีพริกขี้หนูไงลูก
แม่มะเขือ
เกลือจางมัน ปลาแดกแซ่บอยู่เนาะ
อืมรสชาติมันมาก
ปลาแดกบวเค็มเยอะเนาะ
แล้วอร่อยเลย
ปลาแดกอร่อย อุ้ยจะคั่วเอ้ยเลือกให้หน่อยหนึ่ง
ก็ให้กันอ่ะ
วันปลาแดกยายนวลแซ่บอยู่เหรอ
โอ้ย
ถ้าเด็กกินเผ็ดเด็กเด็กจี้ก็เผ็ดนี่กินเลยลูก
เซฟเป็นบางเทือแล้วเนาะ
เออกันกันอะไรมาเด้
เยอะป๊าดเธอมากกับไอ้กันนะปกติมันซื้อมันมาอยู่นี่นะ
เอฟขี้ข้างไอ้กันไว้หน่อย
สงสัยรักกันนะ
หัวอายมันมาเอาไว้เครื่อง
นี่แกมตอนนี้นะลูก
หมอ
พริกนะ
มันลักมาเก็บก็คือเดี๋ยวกันนะ
อ๋อมันลักมาเก็บแท้มาเก็บได้ยังกันมันกินมันก็เลยลักมาเก็บ
เผ็ดน่ะ เออผักกลับลูก เอามาเก็บมาก
ตีมาละเก็บเลย
เออมารักเลย
มันลักมาเก็บตลอดมันจะก้อนมาเก็บมาเก็บก็กลัวมัน
เอาเด็กๆช่วยไปนิดนึงลูก
อ่า
เขาเก็บไอ่สิย้อนฝุ่นพวกมันเถื่อก่อนมันนี้ห้าหม้ออยากแกไอ ไออยู่ เศร้าๆมาไอ เออกองคือเบียวๆอันนี้คลิปของแม่ละอันนี้
เอาเอาอยู่
แม่บ่มีคลิปลง
นี่แหละ
วันนี้บ่ได้ลงคลิปเลย
เด็กต้องมาทางผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เก็บเข้า
ผู้ใหญ่อีโจะเขา
เฮ้ยไป
ปกติไง
โอเค
ไป
เมื่อวานน่ะเอาเข้ารอดบางขาน่ะ
วันนี้ต้องดามันเนี่ยมันเนี่ยมันจะ
ครับพ่อวอย
แซ่บๆมานั้นเลยเจียว
บลักพอดีนะ
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้
แล้วก็
โอเคโอเคห้ามด่ามัน
เพราะว่ามันข้องพระธาตุเด็กจะยุ่งมนต์ดำก็เลย
อืม
เดี๋ยวเค้ก
ไปคลิปอยู่
อืม ว่าไป
เป็นมนต์ดำ
มนต์ดำมนต์แดง
เจโอโรดลุงคน ตันปลดกองปลดกอง
เขาเขาไม่ได้ไปว่าทางได้เลย เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นกลมๆแต่สีดำเฮาหมดดำ
เคยอยู่บ้านเหรอเคยบ้านป่า
นี่มันลักมาเก็บเนี่ย
บ้านว่าน
มีแต่ป่าใส่น้ำตาลมาใส่กันเสียหัวผมอยู่มือจน
อะไรหรอ
อีกแล้วละมา
เนี่ย หมกปลาแดก เอ๊ะแกมไปตัดไหน ปลดกองมาไม่เห็น
อันนี้
มะพริกที่แม่จีใส่ให้หน่อย
อันนี้
อืม
ย้อนแสง
อันนี้ครับ
คุยกับปลาแดกครับ
ถ้าคนถ้าคนตามมันไม่เก็บแต่มันละ
อืม
ไม่เก็บแต่มันละ
ย้อนแสงเนาะ
มะเขือ เพราะว่ามะเขือเป็นคนรักมาเก็บ
อืม
ว้าว
อืม
ท่านคนดา
ได้เลย
อร่อย
น้ำมาเก็บแทนเอาเนาะ
เอ้า มงคลดามะเขือ
อ๋อ
เก็บก็จะมารักมงคล
อืมเพราะว่ามะเขือนั้นรักมันเก็บ
อ๋อ
คนมันฟาดตีนไป่คุณแล้ว
นี อืมแล้วมันดูเจ้ารถลุงคน
อืม
รสจืดรสจืด
แซ่บป่ะ
จืด
มันจืดหรอกกัน
คนบ่จืดเลย
ก็บ้างมาแถวรถ เฮ็ดเผ็ดเผ็ดมันต้องเผ็ดเนาะ
อืม
มื้อนั้นตำเจียวกบนี่แหละรสนะ แซ่บแท้แซ่บมากินกับผักไทย
ทำกุ้งกระแซบหน่อย
อืม โอเคเดี๋ยวไม่เอาผักให้กัน
เตาะเตาะได้สินะเตาะเตาะ
เฮ้ย
ไอ้อันประวัติบอยู่ไอ้กันเห็นเพิ่งมาเก็บกี่ครั้ง
ของผักนี่แซ่บมันจางมาก
สอง
สร้างคำ
ผักยังก่อน
สอง
เข้า
หนึ่ง
เอา
สอง
ไม่เห็นเจ็บเลย
เออไปโละสิไข่มดส้มอะไรเนี่ย
ดีดห้านิ้ว
เมื่อวานซื้อลังลำส่วนลำเนี่ยต้นลำใหญ่ท่านมีซ่องหาง ต้นมะสิดาหางหนึ่งที่ต้นม่วงซ่องหาง
อุ้ย
สินาลีบ่มีจักแกน
ไอ้
อืม
ไอ้ที่เลย
เออ
เพิ่นอันบ่ถึงกับมางห่างเพิ่นเอาไม้แง่ยิบกระสอบเป็นทางแง่ต่อยต่อยซื้อ
เราเสื้อหน้าเนี่ยโอ้ เราเสื้อบางมันเย็นมาเท่า
แปลงซื้อหยังมาต่อยต่อย
เฮ้ย
โอ้ยก็เป็นเดือนหน้าพุ่นเลยเพิ่นเบิ่งแล้วเขายังเอาค่ายไข่เต็งบ่ซิ
เออ
โอ้
เอ๊ะ
เออ
ตัวละพันสิ มันต้องห่างสุกมัน
ต้นอย่างก็ครับแม่ ต้นมะนาว
นี่น่ะ
หน้าลุงก็มีครับกันเห็น
ข้ามแยมเราบ่มี ต้นลำไยตัวนั้นห่างเราพี่
อืม
มันสิเมื่อวันซื้อ
มันซื้อต้นลำไยมาลืมเอามา ต้นลำไยกับต้นแห้งกว่ากันนะ
บ่มีบ่มีไข่บ่มีหนัง
ลาแล้วแบบว่าลำใหญ่
ตายแล้วเหี่ยวตายแล้วค่ะ
แมงจักรจันเอออย่างบ่อย่างบ่ทอด
ลำไยเนี่ย
มารีเอามาจักรจันทร์หนู
เออ
เออทอดแมลงต้องอุ่นแกมเหล้า
อืม ห้อยหัน
ลืมมาทุกคนด้วยน่ะ
ไข่มดส้มเหรอ
เข้าตู้เย็น
คนไทยบอกกิน แต่กันกินได้ไหมตัวน่ะ ยำน้อย
ยานแพ้น่ะ
บ่แพ้แหละยำน้อยกินเลย
เออ
แกมหนึ่งบ่กินเนาะบ่กินละบ่กิน
แก้มก็เคยกินอยู่
เห่าอะไรอ่ะ
เคยกินไหมครับ
เก็บห้าหม้อเนาะมื้อนี้เนาะ
ที่ด่านเด้อ
เมื่อคืนแล้วมันอันนั้นบอก
อ่า บัว
มันไอ้บอก
บัวบัว
ยาน
บัวบัวบัวน่ะชอบกินไข่มันส้มไหม
ไอยำเช้ายังมีไอกลางวันบ่ไอ
ฮะ
บัวชอบกินไข่มันส้ม
แม่มาเก็บกระสอบบอก มาเก็บก็ต้องสอบมันประบอกแม่
ไม่ได้ชอบแต่แต่ห้องที่อร่อยนังนะช่างนั้นเลยเพราะว่าเพราะว่ากินอะไรโตโต
แม่
ห้าม ฝุ่นเยอะหนูพอมาถ้าฝุ่นเยอะอีกพอจะพากลับเชียงรายเลย ไปอยู่ห้องแอร์อยู่บ้าน ติดแอร์ลืมเอาแอร์ไป ไม่อยากใช้ให้แอร์มันเปลืองไฟตาย
แอน
แอร์เก่าเขา
ไอ แอนเครื่องใหญ่นั่นน่ะ
เก่าไว้ห้องเพิ่นเนาะ หมดค่าไฟเดือนละสองพันสามพันเนาะ
อืม
เราเอาออกปุ๊บค่าไฟหัวพันป่า
โหดเหมือนตัวเนี่ย
โหด แต่บ่โหดเออบ่ใหญ่ก็บ่แพ้กัน
แล้วเขาเห็นเข้ามาให้อย่างแอร์ก็ใช่ละ
มา ซ่อมยกไป ล้างแล้วก็ย้ายบนติด
อืม
เพราะบนท่านเป็นระบางฟ้ามันกว้างนู่นอยู่หนังท่านมันกระเจาะเข้าสิหน้า
กับมันฟ้ามันเข้า
ปิดแล้วได้มันกระเจาะอืม แล้วก็เลยยกไปล้างอยู่ที่บ้าน
เมื่อนี้
แล้วมื้อนี้จะมาติด
มันก็เป็นอย่างน่ะลัง
โอ้ยเป็นหญ้าติดมะเขือ
ไป
เลยมื้อนี้จะติดติดแห่งกันห้องน้ำประตูห้องน้ำ
แล้วกดออกห้องน้ำมาเห็นนะครับแม่
คนจะแวะบ้านแต่งงานกันเลย พระเจ้าอยากแวะ
บ้านอ่ะ
บ้านไม่อย่างโมโหเขาจะมองกันนะ
เกาเกาเกา ก็มันเนี่ย
จบคลิปก่อน มื้อนี้จะพาไอ้กันไปยังดีเนาะ
มันมันยองเกาล่างอ่ะ
นะโอเค จบคลิปละแก้มกันหมกปลาแดก
เรา
อร่อยไหม
อร่อย
โอ้
อร่อย
มาก
ยไปเฮาใส่หั่น
เฮ้ย
อืม
โอเคมาเก็บอย่าลืมอะไรครับ
มันไอ
ดูกูจะลามกูเราหายกู
ฮ่าฮ่า
สวัสดีครับเออกดปิดเลยลูก